วันนี้แปลกๆเหงาๆนะเป็นความรู้สึกแบบปกติออกงานไงจิมมี่ไงมันแบบ
คิดถึง
จริงๆไม่ใช่หมายถึงว่ารู้สึกแบบ สัมภาษณ์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ครับ
พี่ซียังไงก็ไม่เหมือนจิมมี่ใช่ปะ
อะไรนะ
ยังไงก็ไม่เหมือนจิมมี่ใช่ปะ
ยังไงไม่เหมือนใช่ปะ
อืม
ไม่ปกติไม่เคยสัมภาษณ์เดี่ยวไงจะแบบว่านั่นนิดนึง เออ จิมมี่แบบช่วยปั่น ใช่ไหม
เอาไม่ชวนมาด้วยอ่ะ
อะไรนะครับ
ไม่ชวนมาด้วยเหรอ
จิมมี่ไม่ว่างนะติดธุระไปทำเรื่องทหารเนาะ
อ๋อ
ทำเรื่องทหารสอด 9อะไรสักอย่าง
อ๋อ อืม
10%ที่แบบให้มันเคลียร์คอให้มันเรียบร้อย
ตอนนี้ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับอากาศมันค่อนข้างเปลี่ยน
อืม เออ ต้องให้จิมมี่มาดูแลหัวใจหรือว่ามาดูแลสุขภาพ
ดูแลอยู่แล้วครับ
ดูแลอยู่แล้วเออ ดูแลกันและกันอยู่แล้วเออ เอาฝากหน่อยสำหรับแฟนๆหน่อยครับไปติดตาม
เผลอ spoil เดี๋ยวโดนตี
แต่มันจะทวีคูณขึ้นกว่า YU ซีซั่นไอภาคแรกเลยใช่ไหม
ไม่พูดไม่พูด ไม่พูดไม่พูด ได้ครับได้ครับ
พูดไม่ค่อยเก่ง
ผมต้องเล่นด้วยมั้ย
ไม่ต้อง ดึง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผม tommysittichok ครับ
เฮ้ย วันนี้เล่นมุกนี้ด้วยเหรอ ผมฝึกวันนี้นะครับซี
ซี ครับผม
เอาแล้วมีเรือผี
พายนะพายนะ
โค้ชเป็นจิมมี่
ไอก่อนเลย หนาวนี่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศ
แฟนคลับบอกว่าดูแลตัวเองก่อน เขาไม่ยอมเขาไม่ยังไม่ตื่น เหมือนกัน
ทอมมี่ทอมมี่ ทอมมี่ทอมมี่ ทอมมี่ จะบอกว่า
เบิกบานด้วยเบิกบานด้วย ขอเจอกัน ขอท่าหนึ่ง ท่าหนึ่ง ข้างบนแล้ว
ถ้าจิมมี่
อันแน่อันแน่อันแน่ พี่ซี
อันนี้เพลงนี้ปะ
พี่ซีเอาไทยเปล่า
เอาไลน์เปล่า
พี่ทอมหายดียัง
ครับ
หายดียังคะ
90% แล้วฮะเหลืออีก 10% ยังไอฮอกแฮกอยู่
ไม่ยอมไปหาหมอไงดื้อ
เครียดอะแบบว่า
ครับผม
กลัวเข็มอะ
เลยครับ ไปซิงเกิล นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวยครับ ทานข้าวยังฮะ ยังไม่ทานเลยยังไม่ทานก่อน นี่อะไรเลย มีข้าวซอง อะไรนะครับ เห็นครับมีบราวนี่แหละบราวนี่ครัวซองแล้วก็กาแฟนะ ได้จ้า
เงินเขาอะ แก้ว อร่อยนะ
รหัส
มันหยุดพี่เอง
วันหยุดใช่ไหมฮะ
ไม่หยุดแต่ฉันน่ะหยุด
เอ้า มันเ9 โมงแล้วมาได้เหรอ
แอบ
มา
มา
เอาจริงไม่ได้ผมอยากรู้เฉยๆว่าแบบว่า ลามา ลามาที่โรงพยาบาลนะ
ก็บอกว่าขอลางานค่ะ
อ๋อ
นี่แต่วันนี้วันหยุด
เดี๋ยวกลับเข้าไป
อ๋อ ได้แบบแวบได้อย่าง ของพี่โอไกลไหมฮะ
อยู่ใกล้ไงเลยมาได้ปิ่นเกล้านี่เอง
อ๋อ
บอกว่าจะปรับตัวปรับเวลานอนอ่ะเห็นด้วยนะ
เออทอมรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะคือแบบ
เออ
กี่รอบแล้ว
ว่า
กี่รอบแล้วครั้งเนี้ย
อันนี้คือจะจริงๆแล้วแบบ
เออมันเริ่มมีงานแล้วอะทอมอะ
ต้องพูดตรงๆ อันนี้คือคุยกับเขาเรียกอะไรนะ
อ่ะ
คุยกับพี่ออฟจริงจังเลยอะว่าห้ามแบบสั่งงานหลัง4 ทุ่มแล้วอะคือ
เออ
จริงอ่ะ
แบบว่า จะได้แบบไม่ต้อง standby รอ
เราจะเล่นเกมรอจะเที่ยงคืน
เขาจะเล่นเกม
แบบได้2 ทุ่ม4 ทุ่มมันคือแบบจะนอนแล้ว
อืมดีแล้วดีแล้ว
ยอมห้ามสั่งงานหลัง4 ทุ่มผมจะเล่นเกม
เดี๋ยวมันก็ชินเดี๋ยวมันก็ชินความต้องปรับ
พี่ยอมก็สั่งเอาไว้ไงตอนเที่ยงคืน
เพราะทอมรู้สึกแบบช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่แบบมีงานเอ้ย
ปากไปปากรอบปาก
ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบว่า งานเช้าเยอะแล้วทำแบบทำตื่นไม่ไหวอะตื่นแล้วแบบเหนื่อยเกินอะนอนชั่วโมงเดียว
อืม ใช่ตาโตหมดแล้วอะทรงอะ
แล้วเธอเล่นเกมไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ไหม
อย่าเพิ่งเล่นคือ ต้นไม้บัง ซี sorry นะ sorry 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 sorry.
อย่าให้รู้นะใครไปเล่นหวย
ไม่บอกหรอก ระวังไอ้ระวังจะมีใครหมุดตามไปลูกไปเลย ยังไงล่ะ
โมทากะ
ให้ฉันกิน ให้ป้ากินหมด
ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนกินอันนี้ค่ะ
ทานเข้าไปแล้วเหรอ
เชิญเลยค่ะ
ขนม
แตกเหรอ
อะไรแตก หรือว่าของ พี่ซีกินไม่ได้เพราะเดี๋ยวพี่ซีต้องกลับไปแบบรีโมทากะอีกชั่วโมงนึง วันจริงก็คือพี่ซีถอดเสื้อคือแบบโรย ดูยัง
ถ้าถอดไปเราถอดไป
อุ้ยจริงเหรอ
ห้ามเล่าไข่ เราคนทำอะไรกัน
ได้ใช่ไหมบิกินี่เลยได้ เป็นรอบ swimming pool เราจัดให้ คะแนนนำอะไรขนาดนี้ ปวดเองปะเนี่ย
ไปอ่ะไปฟิต รู้ทำเพื่อ
อันนี้มันทำมาจากอะไรครับ โมทากะหรือเปล่า
มันคืออะไรอ่ะ
ขนมอะไร
ขนม
อะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ
เขาเพิ่งแน่ถือ
ขนมมงคลมันทำมาจากไข่แป้ง
ใช่ไข่กับก็นึกว่าส้ม
เขาไม่เคยเห็นเลยนะตั้งแต่แบบเกิดมาไม่เคย
กินเข้าไปมันมีความหมาย
ใช่
ต้องเอาไว้ไหว้พระพิฆเนศ ต้องใช้
เกี่ยวกับความสำเร็จอ่ะพี่ทอง กิน
กินไปอร่อยแล้วชอบ
กินกล้วยด้วยนะ
ครับ
อะไรจะได้ง่าย ๆ นะ
โอ้ยนี่ไงหยิบมาแล้วไม่ปล่อยแล้ว
กินน้ำไหมลูก
เหมือนเป็นเด็กแบบเด็กอ่อนอ่ะโดนแบบโดน
เพิ่งรู้เหรอทำไม
เรื่องขนม
อันนี้มันทำมาจากอะไรใครรู้ป่ะโมทากะหรือเปล่า
มันคืออะไรอ่ะ
ขนมอะไรอะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ
เขาเพิ่งแน่ถือ
ขนมมงคลโมทากะมาจากไข่แป้งแป้งไข่กับก็นึกว่าส้ม
เขาไม่เคยเห็นเลยนะตั้งแต่แบบเกิดมาไม่เคย
มันอร่อยเนาะ
ของไหว้
ใช่
ต้องเอาไว้ไหว้พระพิฆเนศ ต้องใช้
เกี่ยวกับความสำเร็จอ่ะ กินไปอร่อยแล้วชอบ
กินกล้วยด้วยนะ
ครับ
กล้องก็คือ
อะไรจะได้ง่าย
โอ้ยนี่ไงกินไปแล้วไม่ปล่อยแล้ว
กินน้ำไหมลูก คิดถึงพัดลม
เดี๋ยวเจอพัดลมหันมาให้แต่ตอนนี้เราเย็น
หันพัดลมไหม พัดลมไหม แต่ว่าเราโดนพัดลม
ไม่มันเย็นอยู่
อ๋อนี่ไงเป็นพัดลมตรงนี้
หลังพี่ซื้ออย่างนี้ไปให้เลยนะฟัง
แต่ว่าให้ทอมมี่ถือนะ ให้ทอมมี่ถือ
ก้อนที่พี่ซื้อให้เล็กไป
ไฟล่าในใจเพิร์ดเหรอ
กินแล้ว
กินให้หมด ต้องกินให้หมด
กล้วยกับไม่ไหวแล้ว
อย่าเลยเดี๋ยว
ครึ่งหนึ่งก็ได้
เอาไว้ไม่กินก็ได้
สองคำ
กินที่หลังก็ได้มั้งพี่กินที่หลังก็ได้เอากลับไปกิน
ไม่ใช่ตอนนี้อะหมายถึงไม่ใช่ตอนนี้
กินต่อเหรอ
เอากลับไปกินก็ได้
เดี๋ยวเอากลับไปกินให้เอ้ยไม่ใช่
เอาเลยพี่
เองเหรอ
เดี๋ยวกินแทนเดี๋ยวกินแทน
หัวหน้าแก๊งเด็กอ้วน
ไม่
มันจะกว้างเหรอ
ทุกคนไปก่อน
ให้ทำใส่ได้นะ
นี่ทำใส่วันนะ
จริงอ่ะทอมไอ้แว่นคนอยู่ที่ทอมเพราะทอมม่วงกว่า
อุ้ย
ทำไมมันเงียบ รู้สึกว่าใส่สู้ไม่ได้ไม่ใส่ดีกว่า
พี่ชอบของพี่
อ่ะท่าจิมมี่ท่าจิมมี่หน่อย ตึ๊ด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 
ขาไปด้วยขาไปด้วยขา
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอ๊ะ
เจ็บบอลเจ็บบอลเจ็บบอล
ไปแล้วฮะทุกคน
ไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่มาเจอนะสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ
เป็นโปรเจกต์ที่นานมาแล้วเหรอ
คือ
มันถูกเลื่อนมาหรือยัง
ผมถูกเลื่อนครับจริงๆจะไปตั้งแต่เดือนนี้หรือว่าเดือนธันวาแต่ว่า คือทำติดงานที่ Thai เขาก็อยากให้คือเกาหลีเขาก็
ให้เคลียร์งานที่ Thai
ใช่ให้เคลียร์ให้เรียบร้อยมันจะได้แบบเวลาเราไปอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราติดงานเราต้องบินกลับมาอีกแล้วมันต้องกักตัวในช่วง14วันเสียเวลาเนี่ยเขาก็เลยแบบ ให้เคลียร์งานให้เรียบร้อยแล้วก็ไป
จิมมี่ก็ต้องเคลียร์เหมือนเราเลย
ใช่ครับ
คือเราไปที่เราก็คือเล่นคู่กัน
เป็นเพื่อนกันนะใช่แต่มันพูดไปก่อนมันบอกไม่ได้ใช่ใช่
ฉันไม่ได้ record แต่เป็นคำรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่
โอเคครับหมาหนึ่งสองสาม ดูเป็นครับหนึ่งสอง
3ไว้หนึ่งสอง โอเคครับ
ทางไหนต้องไปขวาหรือไปซ้าย
ได้ได้
จิมมี่เป็นคนที่มีแก้มเยอะมาก ตอนแรกคิดว่าไม่เยอะแต่แก้มยุ้ย จริงจิมมี่แบบแก้มแบบมันดึงได้เยอะเคยเห็นพี่ต้องดึงนี่แบบโอ้ยแก้ม ทำไมต้องหมด
ซีกลับแล้วนะหนีงานมา
ไปทำงานใช่ไหม
ใช่ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันนะคะ ขอบคุณนะ ไปจริง
ไปฮะเดินทางดีฮะ
ไปจริง
ๆพี่ซี
บ๊ายบาย
โอเคโอเค น้องซี
ทอมมี่
ครับสวัสดีครับ
นึกว่าหลับมานะ